อืม อ่านหนังสือสนุกจังเลย
อ่าพี่กุ๊กพี่กุ๊กเล่นจักจั่นอยู่เหรอครับ
ใช่แล้วต้นกล้า ต้นกล้าอยากเล่นไหม
จริงเหรอครับ กล้าอยากเล่น
เอ แต่ว่าอันเนี้ยของพี่กุ๊กนะ แต่ถ้าต้นกล้าอยากเล่น เดี๋ยวพี่สอนประดิษฐ์ให้นะ
ว้าว เราไปทำกันเลย
จ้าเอาละจ้าต้นกล้า อุปกรณ์ที่จะทำจักจั่นมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆ เราก็นำไม้จิ้มฟัน มาเจาะรูตรงกลางให้ได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง เด็กๆก็ร้อยเชือกเลย อาจจะต้องใช้เวลาทำสักครู่หนึ่งนะคะลูก
ร้อยเชือกยากจังเลย
หลังจากเด็กๆร้อยเข้ามาแล้วนะคะ นำไม้จิ้มฟันมาหักให้ได้ เป็นท่อนสักหนึ่งท่อนเพื่อเอาไว้กั้นข้างในและเด็กๆก็ผูกปมนะคะ ผูกให้แน่นเลยนะ ถ้าไม่นั้นจะหลุดนะคะ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนปลายอีกด้านของเชือก เด็กๆนำมาผูกกับไม้ที่ชุบยางสนนะคะ แต่อันนี้เด็กๆไม่ต้องผูกให้แน่นนะคะ ผูกแค่พอหลวมๆ ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ จักจั่นของเรา เอ แต่ต้นกล้ารู้ไหมเอ่ย ว่าเสียงจักจั่นเนี่ยมาได้ยังไง
เกิดจากการเสียดสีระหว่างวัสดุเชือกและยางสนทำให้เกิดเสียงการสั่นสะเทือนเรียกว่าสั่นพอง การสั่นสะเทือนที่มีความถี่เท่ากันระหว่างวัสดุสองชิ้น แล้วส่งการสั่นสะเทือนผ่านเชือกไปยังท่อส่งทำให้หูสามารถรับเสียงเป็นเส้นเสียงจักจั่น
เอาละจ้ะต้นกล้าเก่งมากเลยขอบคุณมากนะจ๊ะ
ครับ วันนี้กล้าสนุกมากเลย
กลับมาพบกับพี่กุ๊กและน้องต้นกล้าได้ใหม่คราวหน้า แต่เอ เราจะประดิษฐ์ของเล่นอะไรนั้น ตามต่อ อี พี หน้านะคะ ส่วนเด็กๆน้องๆ หรือท่านใดสนใจ เข้ามาที่ห้องฟันทรายศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกได้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ไปเล่นกันอีก ไปเล่นกันอีก